ขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ได้นะครับต่างพากันไปแจ้งความกับตำรวจนะครับเพื่อให้เอาผิดกับกกต.โดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขตราช ราชเทวีจัดการเลือกตั้งจำลองประชดกรรมการการเลือกตั้งด้วยครับ
บัตรดีเบอร์หนึ่งครับ บัตรดีเบอร์สิบห้าครับ บัตรดีเบอร์สิบห้าครับ
นี่เป็นภาพจัดกิจกรรมเลือกตั้งเชิงสัญลักษณ์ของประชาชนภายในซอยราชวิถี สิบห้า ซึ่งต้องผิดหวังในการออกมาใช้สิทธิ์จึงจัดการเลือกตั้งโดยภาคประชาชนส่งสัญญาณให้สังคมรับทราบนะครับว่ายังมีประชาชนที่ต้องการการเลือกตั้งเป็นจำนวนมากและเห็นว่าการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์ไม่เคารพกติกาทั้งยังมองว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทำงานไม่เต็มที่และมีท่าทีสนับสนุนการกระทำของแกนนำม็อบที่พยายามขัดขวางการเลือกตั้ง โดยตลอดทั้งวันสำนักงานเขตราชเทวีปิดให้บริการและไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงาน จากการสังเกตพบว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลพื้นที่ภายในเพียงสองนายเท่านั้น โดยตลอดช่วงบ่ายทีมข่าว DNN ลงพื้นที่สำรวจหน่วยเลือกตั้งในเขตราชเทวีพบว่าหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ ประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ประจำเขตราชเทวีรู้เห็นกับม็อบประชาธิปัตย์หรือไม่ เพราะจากการตรวจสอบนั้นพบว่าม็อบที่มาปิดล้อมมีจำนวนไม่มากนัก นอกจากนี้ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทประชาชนยังได้จำลองกิจกรรมการเลือกตั้งโดยสร้างคูหาจำลองกรรมการประจำเขตจำลองให้ประชาชนที่เดินทางมาแจ้งความได้ใช้สิทธิ์เพื่อเป็นสื่อเชิงสัญลักษณ์สะท้อนว่าม็อบประชาธิปัตย์กำลังละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่เห็นต่างอย่างร้ายแรง ซึ่งหลังจากแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาจะพากันไปพบผู้อำนวยการเขตราชเทวีเพื่อสอบถามถึงความชัดเจนในการทำหน้าที่ว่าเหตุใดจึงยินยอมม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางการเลือกตั้งง่ายเกินไปเพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์และเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ในการรักษาระบอบประชาธิปไตย โดยม็อบประชาธิปัตย์ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับพร้อมรถโมบายได้มาตรึงกำลังปิดสี่แยกพญาไทเพื่อขัดขวางการเลือกตั้ง โดยจากการสังเกตพบว่าม็อบเคลื่อนขบวนมาจากเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและส่วนใหญ่เป็นมวลชนจากภาคใต้ ขณะที่ประชาชนในเขตบางกะปิจำนวนมากที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็เดินทางเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจนครบาลหรือสน.ลาดพร้าวตลอดทั้งวัน หลังจากหน่วยเลือกตั้ง สามสิบแปด หน่วยจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หน่วยในเขตบางกะปิไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ไม่ครบ เก้า คนใน เจ็ด หน่วย และอีก สามสิบเอ็ด หน่วยเอกชนไม่ให้ใช้พื้นที่อย่างกระทันหัน โดยในช่วงบ่ายนะครับ นายภักดีหาญหิมะทองคำผู้สมัครสสเขตบางกะปิพรรคเพื่อไทยได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวจากกรณีที่เขตบางกะปิไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้อย่างครบถ้วนเพื่อให้ดำเนินคดีกับหน่วยงานทั้งหมดที่รับผิดชอบอาทิสำนักงานเขตบางกะปิผู้อำนวยการจัดการการเลือกตั้งหรือผอ.กกต.และประธานกรรมการกกต.เขตบางกะปิรวมถึงกกต.กรุงเทพมหานครฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ